กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอในวันนี้นั้นจะเป็นเรื่องราว สาม เบาะแสของหนึ่งในผู้บริหารฟาทุย องค์กรที่ขึ้นชื่อได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในเทรแวตซึ่งเขานั้นก็อยู่ในลำดับที่ เก้า มี codename ว่า Regrator เช่นเดิมครับคลิปวิดีโอในวันนี้นั้นได้รับการสนับสนุนโดยร้านเติมเกมราคาถูก Junebiko Shop เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact ถังซานนีโนคุนิและเกมอื่นๆอีกมากมายหากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อไปที่เพจ Facebook ที่ผมได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description ละกันนะครับ เบาะแสที่หนึ่ง Regrator ผู้บริหารลำดับที่ เก้า นั้นก็คือเพทาโลน จาก quest ระดับตำนานของเย่หลานในตอนสุดท้ายครับ ตัวละครของเราจะได้รับข้อมูลจากลุงเทียนนะครับว่าตัวของ Regrator เนี่ยเป็นผู้บริหารลำดับที่ เก้า อีกทั้งเขาครับยังเป็นคนที่น่าจะร่ำรวยที่สุดแล้วนะ ซึ่งไอความร่ำรวยของเขานั้นมันก็ไม่ได้หมายถึงแค่มอร่าอย่างเดียวนะครับที่ร่ำรวย แต่ตัวของเขานั้นก็ร่ำรวยในสิ่งอื่นๆด้วยครับ โดยตัวของ Regrator เนี่ยครับมีอิทธิพลถึงขนาดที่ว่าเรื่องราวที่เขาได้วางแผนเอาไว้นั้น อาจทำให้รากฐานของโลกเทรแวตใบนี้สั่นคลอนกันได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอำนาจที่อยู่นอกเหนือมอร่าเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเส้นสายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องที่แทรกซึมอยู่ตามที่ต่างๆ เส้นทางการลำเลียงสินค้าหรือการขนส่งต่างๆนะ ซึ่งหลักฐานของเส้นทางลำเลียงสินค้าอะไรต่างๆนานาเนี่ยครับ ก็ดูตัวอย่างใน storyline ของเย่หลานนะครับที่เขาเนี่ยได้เจอกับเส้นทางขนส่งสินค้าของ Regrator แล้วก็ได้ขโมยชุดคลุมที่แสนล้ำค่าไปนั่นเองครับ โดยพอผมพูดมาถึงตรงนี้ครับผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะสงสัยใช่ไหมครับว่าไอ้ที่บอกว่าร่ำรวยเนี่ยมันร่ำรวยขนาดไหนกัน โดยตัวผมเองนะครับยังไม่มีคำตอบให้ตรงนี้นะว่ามันรวยขนาดไหน แต่ผมเนี่ยก็มีข้อมูลให้เพื่อนๆไปจินตนาการต่อกันได้นะครับ หากเราลองเดินไปยังธนาคาร Northland Bank ที่อยู่ในหลีเย่นะครับ แล้วเราก็ไปทำการคุยกับพนักงาน เธอจะบอกว่าหนึ่งในผู้บริหารฟาทุยอย่างชายนั้น มีเงินฝากอยู่ในธนาคารแห่งนี้เป็นจำนวนมากมากถึงขั้นที่ว่าตัวเลขศูนย์ที่อยู่ในบัญชีนั้นมันมีมากซะจนนับไม่ไหว ซึ่งตามข้อมูลที่เราได้รับมาจากลุงเทียนนะครับ ลุงเทียนบอกว่า Regrator นั้นเป็นบุคคลที่รวยที่สุด ซึ่งขนาดทาทาเกลียหรือชายของเราเนี่ยที่ไม่รวยที่สุดยังมีเงินมากมายมหาศาลขนาดนี้ครับ ดังนั้นนะความร่ำรวยของ Regrator มันจึงเป็นอะไรที่เหลือจะเชื่อมากๆเลยฮะ ซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่ลุงเทียนจะบอกว่าอิทธิพลของเขานั้นอาจทำให้รากฐานของโลกใบนี้สั่นคลอนได้เลยทีเดียวอีกหนึ่งข้อมูลที่เราจะได้รับจากผู้จัดการธนาคาร Northland Bank นะครับ เขาก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราว่าเศรษฐกิจในประเทศเนตนายาสามารถเดินทางมาถึงจุดจุดนี้ได้ก็เพราะสติปัญญาในตัวของผู้บริหารอย่างเพทาโลนและราชินีน้ำแข็งนั่นเองครับ ดังนั้นหากเราลองนำเอาข้อมูลจากตรงนี้ครับไปรวมกับข้อมูลของลุงเทียนนะ เราจะเห็นจุดเชื่อมโยงอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าตัวของเพทาโลนก็คือ Regrator นั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็มีข้อสงสัยนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าหากตัวของเพทาโลนเนี่ยเป็นคนที่ดำเนินให้ธุรกิจของเซเลนายาเดินทางมาได้ถึงจุดนี้จริงๆแล้วแล้วก็แสดงว่าตัวของเพทาโลนเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีอายุเยอะพอสมควรนะครับ เศรษฐกิจของประเทศประเทศนึงเนี่ยครับมันไม่น่าจะพัฒนาได้รวดเร็วอลังการขนาดนี้นะครับ ซึ่งราชินีน้ำแข็งเนี่ยครับก็ไม่น่าจะเน้นไปที่การ พัฒนาทางด้านเศรษฐกิจนะเพราะว่าลำพังจะเอาชีวิตรอดเนี่ยมันก็ลำบากอยู่พอสมควรแล้วนะฟังจากตัวของ เอ็น พี ซี หลายๆคนที่พูดถึงสเนตนายานะครับดังนั้นเนี่ยไอการพัฒนาเศรษฐกิจมาถึงจุดนี้ได้ของสเนตนายาเนี่ยผมจึงคิดว่ามันน่าจะต้องใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวนะดังนั้นหากเพทโลนเป็นหัวหอกในการนำพาเศรษฐกิจมาได้ถึงจุดนี้แล้วแล้วก็นั่นแหละครับผมจึงเชื่อว่าตัวของเพทโลนน่าจะอายุเยอะพอสมควรนะซึ่งไออายุเยอะที่ผมบอกนะครับก็น่าจะอารมณ์ประมาณซินยอร่าครับถึงจะอายุเยอะก็ตามนะแต่ว่าร่างกายสังขารเขาเนี่ยอาจจะไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้แก่ตามไปอะนะเบาะแสที่สองอิทธิพลที่ไม่พึ่งพา vision จากเรื่องราวทั้งหมดที่ทางตัวเกมได้ spoil ออกมาให้เราได้รับรู้เกี่ยวกับตัวของแพทโลนะครับมันชี้ไปในทิศทางที่ว่าตัวของเขานั้นน่าจะไม่มี vision ครับซึ่งข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับได้รับการตีความมาจากเรื่องราวภายใน Artifact Play of Fame ในส่วนของนาฬิกาทรายซึ่งข้อมูลนั้นตีความได้คร่าวๆประมาณว่าตัวของเพทโลนั้นเขาไม่ได้รับการยอมรับจากพระเจ้าครับซึ่งไอการยอมรับจากพระเจ้าที่ว่านั้นก็น่าจะหมายถึงไม่ได้รับ vision นั่นแหละนะซึ่งจากข้อมูลตรงนี้ครับก็ดูเหมือนว่าทางตัวเกมเนี่ยจะสื่อให้เราเห็นนะครับว่าตัวของเพทโลนั้นต้องการพลังเพื่อที่จะนำพลังนั้นน่ะไปทำอะไรบางอย่างครับดังนั้นเมื่อตัวของเขาไม่ได้รับพลังจากเหล่าทวยเทพเขาจึงต้องหาหนทางอื่นที่ได้มาซึ่งพลังเช่นเดียวกันครับซึ่งในความคิดของเขานั้นพลังของคนที่ไม่มี vision ก็คือพลังเงินตรานั่นเองครับและดูเหมือนว่าเขานั้นจะทำสำเร็จครับเขาได้พลังของเงินตรามาจริงๆโดยหากใครนึกภาพตรงนี้ไม่ออกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองจินตนาการถึงหนิงก้วงในตอนที่ไม่มี vision แล้วก็ได้ไต่เต้าเป็นเจ็ดดาราจนได้ครับหนิงกวงนั้นเกิดในครอบครัวที่ยากจนแล้วก็ไต่เต้าตนเองจนกลายเป็นคนที่มีอำนาจที่สุดผมคิดว่ามันเป็นอารมณ์เดียวกับตัวเพทาโลนเลยนั่นเองครับเนื่องจากเขานั้นก็น่าจะเป็นคนยากจนเหมือนกันแล้วก็ไต่เต้าจนตนเองนั้นได้กลายมาเป็นหนึ่งในผู้บริหารฟาทุยซึ่งก็ทำให้เขานั้นมีอำนาจต่างๆล้นมือพอสมควรเลยนั่นเองครับซึ่งในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าตัวเพทาโลนนั้นจะไม่มี vision แต่เขาก็น่าจะมี delusion เพื่อใช้ในการต่อสู้ครับหรือไม่ตัวของเขาก็อาจจะมีสิ่งประดิษฐ์ที่ผู้บริหารคนอื่นๆในทีมสร้างให้ก็เป็นได้ครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนะเบาะแสที่สาม Regrator อาจเป็นคนมาจากฟอนเทน สาเหตุที่ตัวของผมนั้นคิดว่าตัวของ Regrator ครับน่าจะเป็นคนมาจากฟอนเทนเนี่ยก็มาจากชื่อของเขานั่นเองครับหากเพื่อนๆลองเอาชื่อของเขาเนี่ยไปแปลในภาษาฝรั่งเศสดูแล้วแล้วก็มันจะมีความหมายว่าเสียใจครับซึ่งหากใครที่ได้ติดตามดูคลิปวิดีโอของผมที่เกี่ยวข้องกับฟอนเทนนะเกี่ยวกับเบาะแสของประเทศฟอนเทนเพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่าฟอนเทนนั้นเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลได้ว่าน้ำพุครับอีกทั้งมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยครับที่ฟอนเทนนั้นจะมี reference มาจากอังกฤษและฝรั่งเศสครับซึ่งการที่ตัวของ Regrator นะครับมีชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศสแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวครับว่าเขาจะเป็นคนที่มาจากฟอนเทนอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือ เอ็น พี ซี ในหวังชูอินที่มีชื่อว่าลันดาเขานั้นครับเป็นคนที่ทำงานให้กับเพทาโลนหรือคือเป็นลูกน้องของมันนั่นเองนะซึ่งไอ้เจ้าลันดาเนี่ยครับก็แต่งตัวเป็นชาวฟอนเทนครับโดยเนื้อหาข้อมูลที่บอกกับเรานะครับจะอยู่ใน World Quest Big Business โดยหากใครลืมก็สามารถไปตามอ่านซ้ำได้ในวิกิแฟนดอมของเกนชินนั่นเองครับซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดนี้นะผมจึงค่อนข้างที่จะคิดว่ามีความเป็นไปได้ไม่น้อยทีเดียวครับที่ตัวของ Regrator จะเป็นชาวฟอนเทนนะนะเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามเบาะแส ของหนึ่งในผู้บริหารทั้ง สิบเอ็ด ที่อยู่ในลำดับที่ เก้า อย่าง Regrator ครับ เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันได้เลยนะครับและใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ